ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto Tech Engineering วันนี้เราจะพาไปชมโลกของรถบ้านสุดหรูในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผสมผสานนวัตกรรมล้ำสมัยเข้ากับความสะดวกสบายระดับโรงแรม ห้า ดาวได้อย่างลงตัว ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินทางไปทั่วประเทศแต่รู้สึกเหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศสุดหรู พร้อมเฟอร์นิเจอร์ระดับพรีเมียม เทคโนโลยีอัจฉริยะและดีไซน์ที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริง รถบ้านรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับไปอีกขั้นระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้ความชอบของคุณ ระบบไฟและความบันเทิงที่สั่งงานด้วยเสียง ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด เมื่อคุณก้าวเข้าไปในรถบ้านสุดหรู คุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางทันที พื้นที่ห้องนั่งเล่นสามารถขยายออกได้ด้วยระบบสไลด์อัตโนมัติ มีโซฟาขนาดใหญ่โต๊ะอาหาร และแม้แต่เตาผิงการตกแต่งภายในได้รับแรงบันดาลใจจากบ้านระดับไฮเอนด์ใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นเบาะหนังแท้นำเข้าจากอิตาลีตู้ไม้แท้และเคาน์เตอร์หินอ่อนพื้นเป็นไวนิลคุณภาพสูงหรือกระเบื้องที่มีระบบทำความร้อนในตัว ห้องครัวในรถบ้านเหล่านี้มีความครบครันไม่แพ้คอนโดหรู มีตู้เย็นขนาดใหญ่เตาไฟฟ้าแบบ induction เครื่องล้างจานและเตาอบไมโครเวฟ convection พื้นที่เก็บของถูกออกแบบไว้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะใต้พื้นผนังหรือหลังแผงอัตโนมัติห้องน้ำก็หรูหราไม่แพ้กันมีฝักบัว rain shower อ่างล้างหน้าคู่กระจกไฟเลดและสุขภัณฑ์ที่ทันสมัยเหมือนในโรงแรมระดับ ห้า ดาว ด้านวิศวกรรมก็ไม่ธรรมดาตัวรถติดตั้งระบบช่วงล่างลมแบบใหม่เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้น พร้อมระบบควบคุมการทรงตัวและพวงมาลัยที่แม่นยำมากขึ้น ระบบพลังงานใช้แผงโซล่าร์บนหลังคา แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และเครื่องปั่นไฟที่เงียบและมีประสิทธิภาพสูง บางรุ่นยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือไฮบริด ตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนในอนาคต ห้องนอนในรถบ้านเหล่านี้เหมือนห้องพักในโรงแรมหรู มีเตียง king size ที่นอนสั่งทำพิเศษตู้เสื้อผ้า built-in และม่านไฟฟ้าปิดแสงแบบอัตโนมัติ บางรุ่นมีพื้นที่ทำงานและระบบความบันเทิงพร้อมทีวี สี่ เค และลำโพงรอบทิศทางส่วนระบบอินเทอร์เน็ตก็ทันสมัย รองรับ Wi-Fi ห้าจี และทีวีดาวเทียมเพื่อให้คุณเชื่อมต่อได้ตลอดเวลา ภายนอกรถยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกันสาดไฟฟ้าครัวกลางแจ้งระบบความบันเทิงนอกตัวรถและแม้แต่เตาผิงหรือฝักบัวด้านนอก บางรุ่นมีโรงเก็บรถหรือมอเตอร์ไซค์แบบอัจฉริยะให้ด้วย ไม่ว่าคุณจะเดินทางไกลข้ามประเทศหรือแค่ต้องการพักผ่อนช่วงวันหยุด รถบ้านสุดหรูในปี สองพันยี่สิบห้า เหล่านี้จะทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่หรูหราและน่าจดจำ ขอบคุณที่รับชม Auto Tech Engineering อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเนื้อหาวิศวกรรมยานยนต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย